คือบ่หาข้าวหาน้ำมากินมานั่งกินเบียร์หยังอยู่นี่
บ่หากุ้มใจ
กลุ้มใจเรื่องอิหยัง
ไปประจำเดือนนี่รอบสามแล้วนี่เดือนรอบสามแล้ว
เอ้าก็ดีตัวมันเป็นไข้กว่ามันบ่เป็นตัว
เดือนที่สามน่ะเป็นนี่บ่ทันได้ตกถึงท้องจักเทื่ออยู่
อิหยังผาน้ำใหม่นี่ติ
ไปสิไปกินผาน้ำใหม่เป็นบ้าบ่
โอ้ อิหยังสันตกถึงท้องเขาก็กินคู่มื้ออยู่
น้ำมาเขา
โอ้ย เป็นบ้าบ่
บ่ตกถึงท้องเป็นเหม็นสามรอบ
โอ้ย กินน้ำมาเขามีแต่หมาเท่านั้นเว้ยกินน้ำมาเขา โอ้ยจะมันคือหลาย
การบาดบ่เฮ็ด
โอ้ย
อุ้ย
เรียน
เป็นไว้ท้องถิ่นซื่อๆ
โอ้ยเรียนจบแต่หึงสิมาเฮ็ดการบ้าน
นี่ไปหากินเองเขาห้วยเกลือ
โอ้ย บนแม่อยู่กำเลยไปกินข้าวโห้ยเกียเป็นบาปไปไปไปหา โอ้ยว่าสิให้มื้อแลงเศร้าเปลี่ยนใจแล้วล่ะ อืม
ต้มปลาคอใหญ่เนาะ
เสียไปบ่สิไปหากินเอง
ต้มปลาคอใหญ่บ่ต้องไปห้วยเกลือบ่เอาเลยบ่เอา
บ่ อืม อืม
ต้มปลาคอใหญ่
อืม จึงไหวเนาะ
ลัดคิวให้แหน่เด้อปู่ ผู้ข้าภาระหลาย
ให้กูถามมึงแน่มึงไปกดใจให้มันเฮ็ดหยังมันเป็นผู้ใดมึงไปกดใจให้มันมันเป็นแม่มึงติ
อ้าวมันก็บ่แม่นแม่ล่ะ ก็กดเองธรรมดาก็เป็นหมู่กันทั้งเฟซเนาะก็สิเป็นหยัง
มันเป็นเมียมึงติยังมึงไปกดใจให้มันมันเป็นพี่น้องส่วนใดของมึงมึงจะไปกดใจให้มันกูถามมึงแน่มึงเอาสมองส่วนใดมึงคิด
โพดโพเว้ย ด่าให้กูแม่อีกวันนี้พูด
มึงกดหัวใจจิ๊ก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 ให้มันน่ะฮะมึงกดแล้วมึงได้เงินบ่มึงจะไปกดให้มัน
คิดว่าเจ้าของเป็นคนอุบลมาตลอด จนเธอเลือกเขา เฮาเลยรู้ว่าเฮาเป็นคนแพ้
แค่ฝากแน่เด้อ
มึงอย่าให้กูรู้นะว่ามึงคุยกับใครอ่ะกูจะตามมันกระทืบมันเดี๋ยว
ไหวอะ
ทำไม
เป็นร้อยเลยนะ
มึงคุยเป็นร้อยเลยเหรอ
อืม
อ้ายคืออ่านภาษาลาวได้ สิบ่ให้ข้อยอ่านออกได้จั่งใด เจ้าก็มาเบิ่งแหน่ คอมเมนต์ข้อยนั่นตั้งแต่หัวจดท้าย มีแต่ภาษาลาว เขาบังคับให้ข้อยอ่านภาษาลาวซั้นตั่ว ข้อยก็เลยอ่านได้ อ้าย เจ้าเคยนอนกางมุ้งบ่ <laughs> เจ้าก็ช่างถามอีกคนแล้วเนาะ เฮ้ย คนไทยเขาบ่นอนกางมุ้งเดะ มันต้องยืนกางมุ้งซั้นตั่ว เจ้าไปนอนกางมุ้งแนวใดมือเจ้าสิถึงหม้องกางหม้องผูกเชือกมันล่ะเนาะ ก็ต้องยืนกางซั้นตั่ว มาตั๋วถามกันได้เจ้านี่ เว้าไปทั่วแหละ อยากให้คนหัวขวัญข้อยบ่ ว้าย เจ้าก็ได้ช่างถามเนาะ ประเทศไทยนี่มีแต่แนวใหญ่ใหญ่ มุกดาหารก็มีว่านหัวใหญ่ สงขลาก็มีหาดใหญ่ นครศรีธรรมราชก็มีธงใหญ่ นนทบุรีก็มีบางใหญ่ นครราชสีมาก็มีบัวใหญ่ มีข้าวโพดฝักใหญ่ นอกจากนั้นนครราชสีมาก็ยังมีเขาใหญ่ เขาใหญ่เฮาก็ใหญ่คือกันล่ะวะ <laughs> จังหวัดใดใช้น้ำน้อยที่สุด มันสิมีคำตอบอยู่สองจังหวัดให้เลือกตอบเอาเด้อ จังหวัดหนึ่งว่าสุรินทร์สุรินทร์ อีกจังหวัดหนึ่งว่าสุราษฎร์สุราษฎร์ จังหวัดใดใช้น้ำน้อยสุดก็เลือกเอาเองโลดเด้อ สุรินทร์กับสุราษฎร์อันใดใช้น้ำน้อยกว่ากันล่ะตอบเบิ่งแหน่เด้อ ปลาที่มีซาวโต นั่นแม่นปลาแซลมอน ส่วนปลาอิหยังคานคาน นั่นแม่นปลาวาฬ ส่วนปลาที่มีนมหกเต้า นั่นแม่นปลากระป๋องตาสามแม่ครัว ส่วนปลาที่น้อยที่สุดนั่นแม่นปลาป่น ปลาที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือปลาเก๋า ดินดีนั่นแม่นดินล้วน คนอ้วนนั่นแม่นของดี คันบุพเพเคยสร้างร่วมกันแต่ชาติก่อน บุญสิหลอนส่งให้ฮักกันได้ดอกดั่งเดิม จังหวัดใดที่คนบ่กล้าลงน้ำ มีอยู่จังหวัดหนึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยเด้อ คนสิบ่กล้าลงน้ำเพราะว่าย้านแก้วบาดซั้นตั่ว กะจังหวัดสระแก้วหั้นเดะ ลงไปทะแหมคันบ่ย้านแก้วบาดตีนนั่น <laughs> สั้นคาคืบเอาเข้าหลืบหนัง ยอกไปยอกมาน้ำออกคือหยังอ้าย <laughs> สั้นคาคืบเอาเข้าหลืบหนัง ทั่งไปทั่งมาน้ำออกนี่แม่นแปรงสีฟันเด้อ เอ้า บัดนี้มาตอบให้แหน่ สองขาบังแดด แปดขาย่างดิน ลาบกินแซ่บแซ่บ แม่นหยังเจ้าว่า <laughs> ลองตอบเบิ่งแหน่เด้อ <laughs> ม่วนกุบเจ้า <laughs>